ประมาณอย่างนี้ก็จะง่ายนะครับ
Tech for you.
สวัสดีครับ samantechforyou เทคนิคเทคโนโลยีเพื่อคุณ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำเครื่องมือนะครับ เป็นเครื่องมือสำหรับนัก diy ต่างๆ เครื่องมือตัวนี้ก็จะมีชื่อว่า Sheet Metal Nibbler Cutter นะครับ ตัวนี้จะเป็นโมเดล YT-160A Double Head Cutter คือมี 2 หัวนะครับ 2 ด้าน อันนี้เอาไว้ใช้อะไรเหรอครับ ก็คือเอามาตัดนะครับ ตัดพวกโลหะแผ่นโลหะนะ แผ่นโลหะ แผ่นเหล็ก แผ่นอลูมิเนียมนะครับ แผ่นสแตนเลส แผ่นพลาสติกอะไรก็ได้แข็งๆ แต่ต้องมีลักษณะที่บางๆหน่อย ตัดได้นะครับ หนาสุดน่าจะประมาณ 2 มิลนะครับ 2 มิลลิเมตรนะที่สเปคข้อมูลทางเขาระบุไว้นะครับ ก็คือเนี่ยสำหรับตัดเหล็กคือพวก iron plate อะไรเนี่ยนะ ก็คือ 1.8 มิลนะครับ หนาสุดก็คือ 1.8 มิลอะไรอย่างนี้ ถ้าเป็นสแตนเลสก็หนาสัก 1.2 มิลลิเมตร copper นะทองแดงหรือว่าอลูมิเนียมเพจพวก แผ่นทองแดงแล้วก็พวกแผ่นอลูมิเนียมเนี่ยก็หนาได้ 2 มิลลิเมตรพลาสติกก็ 2 มิลลิเมตรลักษณะการตัดก็สามารถตัดโค้งตัดงอได้ตัดเป็นเหลี่ยมได้อะไรอย่างนี้ ก็เอามาต่อใช้นะครับ เอามาต่อกับสว่านเนี่ย สว่านมือทั่วไปอย่างนี้ ก็เหมือนเป็นดอกสว่านนั่นแหละ ผมก็ซื้อมาใช้เนี่ยนะครับ ผมจะทำกล่องนะกล่องพวกอิเล็กทรอนิกส์กล่องเครื่องไม้เครื่องมืออะไรต่างๆนะก็ต้องมีการเจาะเห็นไหมครับ เมื่อผมวาด ไว้แล้วก็คือตีตารางไว้แล้วว่าจะเจาะยังไงนะแต่ก่อนนะครับก็ใช้ดอกสว่าน เล็กๆเอาแล้วก็เจาะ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 หลายๆรูแล้วค่อยเอาคีมตัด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 ให้ขาดแล้วค่อย บิดออก จากนั้นค่อยเอาตะไบแต่ง ซึ่งจะทำให้เสียเวลา ถ้าเป็นแผ่นอลูมิเนียมอย่างนี้ง่าย แต่ถ้าเป็นแผ่นสแตนเลสหรือเหล็กเนี่ยค่อนข้างจะยากเลยนะครับ ผมก็พยายามเสาะหานะเสาะหาว่าเครื่องมือตัวไหนที่สามารถตัดรูอย่างนี้ได้นะครับ ก็ไปเจอตัวนี้นะ แต่ตัวนี้ค่อนข้างมีข้อจำกัดก็คือต้องมีพื้นที่ตรงนี้นะครับ พื้นที่ที่จะตัดเนี่ย 12 มิล อย่างต่ำนะ ก็คือ 12 มิลลิเมตร ผมจะเจาะเนี่ยดูสี่เหลี่ยมตัวนี้นะครับ ต้องมีพื้นที่ตรงนี้ 12 มิลลิเมตรนะครับ เนี่ย อันนี้ก็พอได้นะ อันนี้ 12.5 อย่างนี้ใช่ไหมครับ นี่อาจจะแบตเตอรี่อ่อนแล้วไอ้เวอร์เนียเนี่ย ก็ ตัวเลขอาจจะกระพริบอย่างนี้ อย่างนี้พอได้นะครับ 12 อย่างนี้ แต่ตัวนี้ไม่น่าได้นะครับ เห็นไหม แต่พวกนี้อย่างนี้เจาะใหญ่อย่างนี้ได้ เนี่ยผมก็จะเจาะใส่พวก มิเตอร์นะ ตัวนี้ก็จะเป็นพวกสวิตช์อะไรอย่างนี้ เจาะเป็นพวกงาน diy พวกอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เจาะสวิตช์อย่างนี้เนาะ สี่เหลี่ยมก็ใส่หน้าจออย่างนี้นะ ผมต้องการหาเครื่องมืออย่างนี้ ก็หาเล็ก จริงๆตัดอลูมิเนียมผมก็อยากได้แบบตัวเล็กกว่านี้หน่อยสามารถตัดพวกนี้ได้ด้วยแต่ก็ยังหาไม่เจอ ใครมีเครื่องมือแนะนำนะครับวิธีเจาะพวกนี้ได้แนะนำมาทีว่าต้องใช้เครื่องมืออะไรนะ จิ๊กซอว์คงไม่ได้นะครับ ผมก็เลยจะเอาตัวนี้มาใช้ลองดู เนาะ เจาะใส่เนี่ย นะครับเจาะใส่พวกปลั๊ก AC อย่างนี้ก็มาแกะดูข้างใน ราคาไม่แพงครับก็100 200 300ก็แล้วแต่ร้านนะครับ ถอดออกมาอย่างนี้ก็จะมีตัวนี้ก็เป็น เครื่องมือสำหรับไว้ ขันถอดอะไรถอดแกะอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะมีเป็น double head ก็คือ2หัว2ด้านนั่นแหละก็คือตัดได้2ด้านนะครับเนี่ยอย่างนี้เนาะ อันนี้ก็ขันนะครับขันใส่ กับตัวสว่านเนาะ นี่ ก็ใช้ตัวสว่านในการหมุน ก็จะเป็นหมุนแกนอย่างนี้นะก็จะเกิดเหล็กตัวนี้ก็จะชักเข้าชักออก2ด้านสลับกันอย่างนี้นะครับ ซึ่งจะมีเหล็กตัวนี้จะมีตัวเว้าอยู่ ก็ใช้ตัวนี้นะครับเป็นตัวตัดเป็นตัวเฉือน จะเฉือน พวกเนี่ยพวกแผ่นเหล็กแผ่นอลูมิเนียมเนี่ยเฉือนออกไป การเฉือนนี้ข้อมูลไม่ได้บอกนะครับว่าเฉือนไปกี่มิลลิเมตร การเฉือนนะครับจะเห็น ไหม จะมีจุดเว้าอยู่ประมาณนั้นนะครับพื้นที่จะกิน ตอนนี้เดี๋ยวผมเอาเวอร์เนียวัดได้ไหมเข้าตรงไหน เข้าไม่ได้ครับ เดี๋ยวจะลองตัดดูนะ ฉะนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเวลาถ้าจะเจาะรูอย่างนี้ ก็ต้องมีเอาดอกสว่านนะครับเอาดอกสว่านเจาะดูก่อนเป็นรูกลมก่อน ดอกสว่านเท่าไหร่ก็ต้องเนี่ยต้องเอาหัวตัวนี้เข้าให้ได้เนี่ยหัวทั้งสองนี่ครับ ถ้าตีไปก็ประมาณเนี่ยผมจะวัดให้ดูคร่าวๆ เหมือนกับเป็นดอก11มิล ก็เหมือนกับเขาว่านะครับต้อง12มิลเพื่อจะเอาตัวนี้แหย่เข้าไปได้ก็ทำการตัดเฉือนถ้าวัดอย่างนี้ก็คือประมาณ11มิล ข้อมูลสเปคบอก12มิลลิเมตรนะครับนะเนี่ยเพราะฉะนั้นผมจะเจาะลองเจาะตัวนี้ดูก็คือผมต้องเอาสว่านเจาะดูกว้างก่อน12มิลลิเมตร เดี๋ยวผมจะทำการประกอบ เข้ากับตัวสว่านนี้ นะครับ นะก็จะตัดประมาณนี้นะครับ สว่านก็ถ้ามีที่ล็อกก็ดีนะครับแล้วกดแล้วก็ล็อกถ้าปรับ speed ได้ก็ดีนะ ตามสเปคข้อมูลบอกว่าให้ใช้กับสว่านนะครับสว่านที่มีความเร็วรอบอยู่ที่ 1,500 รอบถึงนะครับเห็นไหมจะมีบอกอยู่นะ ก็คือเนี่ย speed 3,000 รอบนะครับ ข้อมูลบอกก็คือสัก 1,500 รอบถึง 3,000 รอบนะต่อนาทีนะความเร็วของสว่าน ที่จะมาต่อใช้กับตัวนี้ นะการต่อก็เนี่ยลักษณะแต่เขาก็บอกอยู่แล้วว่าต่อยังไงเนาะ นะ ส่วนประกอบก็คือมีอะไรมีไส้ข้างในอะไรอย่างนี้ครับเห็นไหมจะเป็นเบาๆตรงนี้แหละใช้ตัวนี้เฉือน ส่วนที่จะตัด ส่วนประกอบต่างๆ assembly มีอะไรบ้างแค่นี้เองนะครับ เนี่ยการใช้งานก็คือจับตรงนี้ ก็สามารถเจาะเป็นรูกลมได้อะไรอย่างเงี้ยตัดเป็นรูเหลี่ยมๆอย่างนี้ได้นะครับ แต่ก็ค่อนข้างจะต้องใช้เนื้อที่ พื้นที่ที่จะเอามาตัดก็ต้องมีเนื้อที่ใหญ่หน่อยอย่างนี้ ช่องอย่างนี้ได้ อย่างนี้ก็ได้ เดี๋ยวผมเจาะดูแล้วก็ทำการลองตัดตัวนี้ดู ผมก็ทำการเจาะมาแล้วนะประมาณนี้ ก็ใช้ดอกสว่านประมาณ12 มิลนะครับเกือบ12 มิลนะครับ ตรงนี้พื้นที่อาจจะไม่สะดวกนะครับจริงๆผมก็อาจจะทำอีกที่หนึ่งนะแต่นี้อาจจะมาถ่ายทำให้ คุณผู้ชมได้ดูนะครับ เนี่ย นะครับเพื่อให้ตัวนี้แหย่เข้าไปได้อะไรอย่างนี้นะครับเพื่อให้ตัวนี้เข้าได้อะไรเจาะประมาณ12 มิลตามที่เขาบอกนะครับ เวลาใช้งานก็จับอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตัดตามที่เราต้องการ ดูว่าจะต้องกินยังไงนะครับ ก็จะกินไปประมาณนี้ อย่างนี้นะครับ ประมาณอย่างนี้ก็จะง่ายนะครับ นะครับเห็นไหมครับก็จะทำให้ นี่นะครับเราตัดได้ง่ายขึ้นอย่างนี้ นะครับก็ประมาณนี้อันนี้ผมทำให้เห็น คร่าวๆนะ งานก็จะออกมาประมาณนี้อันนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับก็อาจจะตัดง่ายหน่อยเนาะ เนี่ย ก็ยังดีกว่าใช้ดอกสว่านนะครับเจาะที่รูแล้วค่อยหักค่อยตัดออกเอาอย่างนี้มันก็ อันนี้มันจะง่ายกว่านะ ก็อาจจะไปใช้ตัว แท่นจับดีๆนะครับแล้วค่อยเจาะก็จะดีกว่านี้หน่อยอันนี้ผมวางตรงนี้อาจจะไม่สะดวกสามารถใช้งานได้ดี ง่ายเลยนะครับตัวนี้ แต่ข้อเสียคือตรงนี้ใหญ่หน่อยเนาะคือต้องเจาะรูสัก12มิลลิเมตรนะครับถึงจะเอาหัวตัวนี้เข้าไปได้แค่นั้นเอง เจาะโค้งเจาะสี่เหลี่ยมเจาะวงกลมก็ได้อะไรอย่างเงี้ยผมอยากได้แบบเล็กกว่านี้นะครับจริงอยากได้เล็กกว่านี้หัวเล็กกว่านี้ เอามาใช้กับอลูมิเนียมเนี่ยผมก็ยังหาไม่เจอนะเพื่อจะเอาไว้เนี่ย เจาะพวกรูใส่สวิตช์เล็กๆอย่างนี้ ก็ต้องใช้หัวเล็กกว่านี้ ลงไปอีกหัวเล็กกว่านี้หนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะลองเสาะหาดูอีกทีนะครับอันนี้มา ใช้นี่ไปก่อนใช้ตัวนี้ไปก่อน ก็ใช้ได้เลยนะครับก็ ถือว่าเป็นเครื่องมือสำหรับนัก diy นะนักสร้างนักประดิษฐ์ต่างๆนะครับ โดยเฉพาะช่างอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าช่างไฟฟ้าก็ต้องใช้นะครับเพราะ ต้องเจาะกล่องเจาะอะไรอย่างเงี้ย เพื่อประกอบวงจรอิเล็กทรอนิกส์อะไรต่างๆอย่างนี้นะครับก็จะเป็นถือว่าจำเป็นเลย กับตัว nibbler นะครับ nibbler cutter นำมาให้คุณผู้ชมได้ดูทดสอบให้คุณผู้ชมได้ดูเผื่อคุณผู้ชมกำลังสนใจนะอยากซื้อมาใช้มาสร้างมา DIY ต่างๆนะครับ ก็ ถือว่าผ่านถือว่าใช้ได้ดีนะครับทุ่นแรงได้เยอะเลย คลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับก็ขอลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ